ครับผม สวัสดีครับ เรากับช่างจารย์สุขบายอีสานไทโส้มาอีกแล้วเมื่อนี้จะมีเมนูขัวหนูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกัน
นี่แม่หนึ่งมันเป็นแบบนี้ของเรามันบ่มีอันนั้น
ตัวพอดีงามครับ
ของเรามันเต็มอีหยังก่อน
ตะเภาไปดักมาครับไปดักมา เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง
เดี๋ยวแมวอันนี้เตานี้ หนึ่งเขาให้ท่าน
สูตรไหมครับจารย์สุขจะไอ้เลาะหนังไอ้เลาะไอ้ถอนขนครับต้มเทียนละลายแล้วก็เอา หนูไปจุ่มครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับมันนี่
ตัดสี
นี่แหละครับพี่น้อง จุ่ม ให้ไอ้ตัว เทียน มันติด ไอ้เทียนที่เขาต้มนี่ครับติดมันจังหลอกไง
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
นี่นะครับเด้อ
ถือไว้หันละหันบ่เฝ้า
นอกน้ำเย็นครับ จุ่มเลยครับพี่น้อง หนูงามขนาด พอดีเลย
ต้นมะพริกให้แน่นอน
พอไปพุดซุมือละ
นี่พี่น้อง
มันสิตายได้โพดน้ำปุ๋ย
ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยเฮามาเนี่ย นี่พี่น้องสี่โตครับมีแต่โตงามๆเลยพี่น้องโอ้โห นี่ครับพี่น้อง โอ้โห
นี่ดากนะ
เด็ดเลยพี่น้องเด็ดเลย เดี๋ยวนอกน้ำเย็นกัน
บ่น้ำ
นะพอแล้วพี่เดี๋ยวพาถิ่มเพื่อหามัน สั้นได้มั้ย ตอนนี้ล่าง
สิเทิง
ให้มาเบิ้งแล้วพี่น้องบัดนี้ รูดเลย แกะ มันจะออกมาเลย ออกเส้นนี้เลยก็ได้พี่ นี่นะ นี่เลย
ปกติออมอย่างเดียว
แกะออก แต่ขนมาเลยครับ หลอกเงาเลยพี่เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเลยอ่ะ มาแล้วพี่น้อง แล้วมาแล้วครับเอา เครื่องนงเครื่องในออกแล้วครับเดี๋ยวจะทำการซับครับพี่น้องเครื่องเคียงของเฮากระมิด <coughs> ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ตำพริก ใส่ครับ เดี๋ยวตะเภาหั่นกันครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งนำกันครับ แซ่บๆเลยครับมื้อนี้เมนูเด็ดเลยเฮาประจำรายการเลยครับ ครับผม เดี๋ยวจารย์สุขขั่วจักหน่อยก่อนครับ
โอ้ย จานนี้ได้สนะ จานนี้ได้สนะ
ขั่วให้มันแห้งจักหน่อยก่อน ขั่วแห้งๆ จักหน่อยก่อนครับ เอา มา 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 ขั่วแห้งก็ได้ครับเด้อ
ญาติเจ้ามาหานี่
ที่เด็ดเลย เดี๋ยวจารย์สุขก็ขั่วให้มันแห้งเลยครับ เอาแบบเป็น เอาน้ำขนมจีนหรือน้ำกาแฟก็ได้ครับ เดี๋ยวเอาเป็นแบบธรรมดาเนาะ น้ำขนมจีนเนาะ แดงๆ จักหน่อยพี่น้อง โอเค โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม
ม่วงกำลังหน่วยนั่น
ครับผม ผักของเฮาก็จะมี สูตรจารย์สุขนี่จะใส่ผัก
เอ้า ผมลืมบอกให้นะ
ผักอะไร เอ้ย ผักอีตู่ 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 บ้านจารย์สุขเอิ้นผักอีตู่ แมงลักครับ ใส่มะเขือพวงจักหน่อย แล้วก็ไอ้ใส่ผักที่มีนี่นะครับ หอมผักชี บ่มีหยัง บ่มีผักหยังครับ ก็ใส่ตามบ้านๆ เฮาได้เนาะ จักหน่อยเนาะ
พอดีบักม่วงเขาแก่น
มันบ่มีผักเลย เช่น เพื่อเขาพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ หญิงแมวเฮ็ดหยังล่ะ มาข้าวบ่
มา เออ นึ่งข้าว
โอ้ เออ นึ่งข้าว นึ่งข้าว โอ้โห ครับ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆ เลย
เอานึ่งข้าว นึ่งข้าว
โอเคครับ หญิงแมว หญิงแมวจะนึ่งข้าวครับ มากินกับขั่วหนูนี่ล่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กับหอยจูบ
เดี๋ยวจารย์สุขขั่วจักหน่อยก่อนครับ ให้น้ำมันแห้งจักหน่อยแล้ว เดี๋ยวจังเติมน้ำเข้าไป สูตรอันนี้ได้พี่น้อง โอเคครับ โอเค ว่าได้เสียงหน่อย ฮะ ได้ไป ฮะ เอาไหมเสียงหน่อย โอ้ย เสียงหน่อยเลย นี่ครับ อยู่แคมป์ อยู่แคมป์ครับ ที่ทำงานครับ ครับผม ครับผม เดี๋ยวอาจารย์สุขขอเฮ็ดก่อนจักหน่อยครับ โอ้โห
เดี๋ยวก็เฮ็ดนั่น เดี๋ยวก็เอานั่น เดี๋ยวก็นี่นั่น
อายขึ้นทวนๆ เลยครับ ทวนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยครับ เดี๋ยวจารย์สุขขั่วจักหน่อยก่อน เดี๋ยวจังเติมน้ำ
มื้อนั้นน่ะ นั่น เพิ่นพัดบุ้งพัดบุ้ง ไฟแดงมันปิ่งลง ไฟแดง
จักหน่อยก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจังหยอดน้ำครับผม เด็ดแน่นอนมื้อนี้
มันเป็นคือแบบอันนั้น
ได้การเลยพี่น้อง เดี๋ยวจารย์สุขจะใส่ผักก่อน
เป็นแบบดันๆ ขึ้นนะ
ใส่ผักก่อนพี่น้อง ใส่เทื่อเดียวเลย
มันจะกลับบ้านวันที่ 20 เอายา
ได้การเลยครับ จะใส่ผัก เดี๋ยวจารย์สุขคนก่อนจักหน่อย
ไปเดี๋ยวเราจะกลับบ้านวันที่ 20 เอายาถ้าคุณท่าน
ต้องตักหลาย เบิดแล้วก็จะตักใหม่
มาครับ มาครับ เสียงหน่อย ซิม ซิมนะ เสียงหน่อย โอ้ ที่เด็ดเลยพี่น้อง อ่อมหนูมาเนี่ย เดี๋ยวได้ให้เสียงหน่อยซิมก่อน นี่ครับ เสียงหน่อยเพิ่นเซียนใหญ่ได้เนี่ย เซียนใหญ่ เซียนใหญ่
คั่วหนูครับ คั่วหนู โอ้ ดีครับ
คักบ่เสียงหน่อย เอ้า สุดยอดเลยครับ มา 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 กินนำกันพี่น้อง โอเคครับ ครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขซิมก่อนเด้อ ลองเบิ่งก่อนว่ามันเป็นไดเนาะ
ถามมาอยู่กันไม่แน่นปะนี่มันอ้วนขึ้นแล้วนะ มันมาอยู่นี่มันจ่อยนะ
ได้ได้ได้พี่น้อง
บ่ได้กินหยังอะล่ะ จ่อยลงแม่นบ่
แซ่บได้มั้ยเนี่ย
ฮะ
ว่ามันหอยจูบน้ำเนาะ
แม่เรา
แซ่บแซ่บมาเนี่ย
คือตายแล้ว
มัมแกกินหนูวะ
ค่าจ้างแล้วไปโดนจ้างไปเป็นแม่บ้านเลย
แล้วเจ้าบ่คือมาตักไปให้เพิ่น ต้องถามดิ
ส่งน้ำ
ครับ